กับทางโรงทานวัดอีแงวนะฮะ แล้วก็ประชาสัมพันธ์นะครับ
วันนี้มาทานโรงทานครับที่วัดอีแงวนะครับโอ้วันนี้
เจ้าภาพโรงทาน ที่มีความประสงค์ที่จะนำอาหารของท่านถวายพระนะครับ ทางด้านแม่ครัวได้จัดสำรับนะครับ ไว้ที่ใต้ถุนนะครับท่านมาเดินดูแล้วก็ นำเอาถ้วยไปใส่อาหารของท่านแล้วก็
มืดไปหน่อยมืดไปหน่อยแสงแดดไม่เข้าโอเค เดี๋ยวลองชิมไปนี่หน่อยครับ อร่อยนะครับท่านผู้ชมครับโอ้ยวันนี้มาวัดอีแงวนะอันนี้ เนี่ยแม่ค้าบรรจง ทำอาหารอร่อยอร่อยนะครับมาให้พวกเราได้ พี่น้องประสบนิกรนะครับแล้วก็พุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับที่เดินทางมาในวันนี้ ทานอาหารกันอย่างอร่อยอร่อยนะครับแล้วก็ได้บุญกันเต็มๆ
ขอประชาสัมพันธ์ให้ทราบอีกหนึ่งครั้งนะครับซาเล้งนี่ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งผมก็จะให้กับโฆษกคนต่อไปนะครับผมจะไปทำงานหน้าที่อยู่ที่กุฏิเจ้าวาดนะครับนะครับ รายการที่หกสิบสี่นะครับที่ยังไม่มีชื่อนะครับ ขนมทางวัดเอ็นท่า